จริง ๆ แล้วคนไทยมีน้ำใจก็มีนะฮะ โดยเฉพาะแท็กซี่คันนี้ฮะ คุณผู้ชมผมเอาจริง ๆ นะ ถ้าเราเป็นเรานะ เราเจอทอง เราเจอสร้อย เราเจอเพชรเนี่ย
ตีนะพูดดีๆนะ
คือเอาจริงๆ
ไปหาตำรวจนะ
ชั่งใจอยู่ว่าเราจะเอาหรือเปล่า <laughs> ถูกไหมเราก็ต้องคิดว่าเราจะเอาหรือเปล่า
เอาไปให้ตำรวจ
แต่ว่าแท็กซี่คนนี้เอาไปคืนเจ้าของฮะ เพราะว่ารวมทรัพย์สินต่างๆ ที่เขาเก็บได้เกือบ500,000นะคุณผู้ชมครับ
ครึ่งล้านเลยเหรอ
ครึ่งล้านเลยนะฮะ น้ำใจงามจริง ๆ แท็กซี่คนนี้ชื่อว่านายอภิรักษ์พงทองฮะ
อุ้ย
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่สีเขียวนะครับ 9598 กทม เนี่ยส่งมอบเงินแหวนเพชรสร้อยคอทองคำนะ รวมแล้วมูลค่าประมาณเกือบ500,000ฮะ
นี่มันเป็นเงินสกุลยูโรนี่
ใช่ถูกต้องฮะ คืนให้กับนางสาวจุไรวันซินเลอร์เป็นเจ้าของครับ เล่าให้ฟังสั้นๆว่า 20 มิถุนายนที่ผ่านมา คุณจุไรวันขึ้นแท็กซี่จาก BTS ช่องนนทรีนะครับ ไปที่โรงแรมย่านเจริญกรุง และทีนี้เนี่ยลืมของไว้บนกระเป๋า ลืมกระเป๋าไว้บนรถ
ลืมกระเป๋า
ลืมกระเป๋าไว้บนรถนะครับ ซึ่งเป็นรถของคุณอภิรักษ์ ทีนี้เนี่ยคุณอภิรักษ์เจอฮะเจอเสร็จก็ไปแจ้งสภ.91
ครับ
ประกาศตามหาเจ้าของหน่อยฮะ ในกระเป๋านี้ที่คุณบอกมีเงินใช่ไหมมีเงินยูโรอยู่
ครับ
9,000 กว่านะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300,000 กว่า
ครับ
มีเงินไทยอยู่ 140 บาท แต่ว่ามีสร้อยคอทองคำ2เส้น แหวนเพชร1วงฮะ และมีใบขับขี่ต่างชาติ มีบัตรประชาชนด้วยนำข้อมูลต่างๆ ก็ประชาสัมพันธ์หาเจ้าของสุดท้ายแล้ว หาเจ้าของได้ แล้วก็นำมาส่งมอบกันนะฮะ หลายคนก็บอกว่าเนี่ยชื่นชมนะ แท็กซี่ดีๆ ก็ยังมีเยอะฮะ
ใช่นี่ไงและยิ่งกว่านั้นเจอลืมของไว้บนแท็กซี่ได้คืนยิ่งโชคดีไปกันใหญ่เลย
ใช่ฮะ
วันดีสนุก
วันดีสนุกฟรี
ฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้